รายงานความก้าวหน้างานก่อสร้าง โครงการปรับปรุงบ้านพักข้าราชการจำนวน 13 หลัง ด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดอุดรธานี ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี มีทั้งหมด 7 งวดงาน โดยเริ่มสัญญาจ้างเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2566 และสิ้นสุดสัญญาจ้างภายในวันที่ 30 กันยายน 2566 ความก้าวหน้า 1. บ้านเลขที่ 959 บ้านพักรับรอง ผู้รับจ้างดำเนินการรื้อถอนโครงสร้างหลังคา และงานฝ้า เพดาน งานฝาผนังเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งโครงสร้างหลังคาแล้วเสร็จ พร้อมมุงหลังคาบ้านเรียบร้อยแล้ว สรุปขณะนี้ผู้รับจ้างได้ดำเนินการแล้วเสร็จประมาณ 25% 2. บ้านเลขที่ 959/1 ผู้รับจ้างดำเนินการรื้อถอนโครงหลังคา และงานฝ้า เพดาน งานฝาผนังเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งโครงสร้างหลังคาแล้วเสร็จ สรุปขณะนี้ผู้รับจ้างได้ดำเนินการแล้วเสร็จประมาณ 20% 3. บ้านเลขที่ 959/11 ผู้รับจ้างดำเนินการรื้อถอนโครงหลังคา งานฝ้า ฝาผนัง พร้อมติดตั้งโครงหลังคาใหม่เรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างดำเนินการมุงหลังคาบ้าน ได้ดำเนินการแล้วเสร็จประมาณ 20% 4. บ้านเลขที่ 959/12 ผู้รับจ้างดำเนินการรื้อถอนโครงหลังคาเดิม งานฝ้า ฝาผนัง ติดตั้งโครงหลังคาและมุงหลังคาบ้านเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างดำเนินการปรับปรุงงานห้องน้ำ งานสุขภัณฑ์ ได้ดำเนินการแล้วเสร็จประมาณ 25% 5. บ้านเลขที่ 959/13 ผู้รับจ้างดำเนินการรื้อถอนโครงหลังคาเดิม งานฝ้า ฝาผนัง พร้อมติดตั้งโครงหลังคาใหม่เรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างดำเนินการมุงหลังคาบ้าน ได้ดำเนินการแล้วเสร็จประมาณ 20% สรุปการดำเนินงานไปแล้วประมาณ 3% ของงานทั้งหมด